สวัสดีครับพาทุกท่านนะครับมาชมรายการเหรียญมนต์พระกาฬของหลวงปู่เถิง ปัญญาวโร วัดบ้านอาลัย งานวัดจะสร้างครับ มาชมกันครับว่าจะมีความสวยงามขนาดไหน เริ่มกันที่องค์แรกกันเลยครับ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทอดอผิวรุ้ง หน้ากากชุบทอนะครับ นี่ วิงวิงสวยงามอารามเลยนะครับผมมา ชมกันครับ นี่ ความสวยงามนะครับ ผิวสวยงามมากครับ อ่า สำหรับองค์นี้นะครับมาพร้อมกับด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ โหทุกท่านครับเห็นไหมครับว่าด้านหลังผิวสวยมากครับ ออก ม่วงม่วงรุ้งรุ้งเลยนะครับผม นี่ สวยงามมากครับ องค์หนุมานก็ คมชัดสวยงามมากครับ อ่า นี่นะครับ องค์ต่อมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อผานไถนะครับเรือนเนื้อธาตุกายสิทธิ์นะครับเนื้อแห่งมงคลนะครับผม มา องค์นี้เป็น ลงยาแดงครับแล้วก็ลงยาจีวรนะครับผม สวยงามครับ นี่ สีฉ่ำเลยนะครับ ลงยาฉ่ำเลยครับ เนื้อผานไถนะครับเป็นรุ่นแรกที่นำเนื้อชนิดนี้นะครับมาใช้นะครับผม อ่าแล้วเป็นงานวัดสร้างด้วยนะครับ หนุมานสวยมากครับ เนื้อนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อมงคลศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ เป็นเนื้อที่ใช้แม่เหล็กดูดดูดติดนะครับ อ่า สวยงามครับ องค์ต่อมาครับ เป็นเนื้อผานไถเหมือนกันหน้ากากชุบน้ำทอนะครับผม วิงวิงนะครับสวยงามคลาสสิกเลยครับ นี่นะครับ จมูกสวยผิวสวยครับ อ่าคมๆเลยนะครับผม แล้วองค์นี้นะครับมาพร้อมกับการอุดเกศาหลวงปู่ครับ จุกๆเลยนะครับพี่ นี่ สวยงามมากเลยครับ องค์หนุมานสวยงามมากครับ อา องค์ต่อมานะครับ รายการนี้เป็นเนื้อ ชนวนนะครับหรือมหาชนวนมีมวลสารแท้ทันนะครับหลวงปู่หมุนหลวงปู่โต๊ะเกจิดังมากมายหลวงปู่พระมหาศิลานะครับพระอาจารย์ต้อมหลวงพ่อสุริยันนะครับ อ่าแท้ทันรุ่นมนพการ หลวงปู่หมุนทิตาซีโรนะครับซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของหลวงปู่เถิง มาเป็นมวลสารในรุ่นนี้แล้วก็มีมวลสารของหลวงปู่หลวงปู่หมุนอีกด้วยนะครับที่ได้มาจากลูกหลาน ของหลวงปู่หมุนนะครับที่มอบมาให้นะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับ ดีมากๆเลยทีเดียวครับ สวยงามมากครับ นี่นะครับ อา องค์ต่อมาครับ สำหรับรายการนี้ เป็นเนื้อทอ ทอดอมันปูนะครับ สวยๆครับผิวสวยๆเลยนะครับวิ้งวิ้งเลยนะครับ นี่ ผิวฉ่ำนะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วเป็นการลงยาดำนะครับ ลงยาดำเนี่ยถือว่าทำน้อยมากครับ นี่น่าเก็บมากเลยครับ มีน้อยนะครับลงยาดำนี้มีประมาณ สามสิบองค์เท่านั้นนะครับยาดำ นี่นะครับก็มีมาเหมือนกันนะครับผม องค์ต่อมานะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ลงยาเขียว หน้ากากชุบน้ำทอนะครับผม สวยๆเลยครับ อ่านี่นะครับ สวยงามมากครับด้านหลังนะครับผม วิ้งวิ้งเลยครับ เนื้ออัปปาก้าเป็นเนื้อบนของมนต์พระกาฬหลวงปู่เถิงนะครับ มาแทนรายการเนื้องอนะครับเพราะว่า ในรายการลังลูลังลังจุ่มนะครับไม่มี ไม่มีเอ่อเนื้องอนะครับ รายการนี้ถือว่าเป็นเนื้อบนครับเก็บได้นะครับสวยงามมากๆครับ และต่อมานะครับเป็นเนื้อ ทอดอผิวรุ้งอ่า ผิวรุ้ง อ่าองค์นี้น่าจะเป็น ทอดอเพียวนะครับ ทอดอ รุ้งเพียวนะครับ สวยงามมากครับ งานผิวนะครับคลาสสิกมากครับ นี่นะ แล้วองค์นี้นะครับ มาพร้อมกับ ฝัง ตอกอครับ นี่ มีเฉพาะรายการนี้รายการเดียวนะครับ ที่ฝังตอกอนะครับผม นี่ สวยๆผิวสวยมากครับ อ่า ต่อมาครับ เหมือนกันนะครับเป็นทอดอรุ้งนะครับหน้ากากชุบทอครับ ทอคอนะครับชุบทอคอนะครับและองค์และองค์นี้นะครับมีรอยจานของหลวงปู่ด้วยนะครับ นี่นะ สองจุดนะครับ สวยๆเลยนะครับ หมายเลข ยี่สิบเก้า ครับ แล้วก็ผิวสวยมากเลยครับ นี่นะครับ อ่า ผิวสวยๆเลยครับ แต่ให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะ ผิวสวยครับ นี่ ต่อมานะครับ เป็น ทอดอรุ้งหน้ากาก ทอดอเถื่อนนะครับ นี่ คลาสสิกนะครับ สวยๆ ผิวสวยครับ นี่ผิว รุ้งๆเลยนะครับ เงาเงาแวบๆเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ และ สุดท้ายนะครับ เนื้อกระไหลงอครับ ลงยาแดง ลงยาจีวรครับ ตัวแทน อีกรายการก็คือตัวแทนเนื้องอนะครับผม สวยมาก สวยมากมายเลยครับ ตรงนี้นะ ผิวสวยครับ นี่นะครับ ด้านหลังวิงวิงเลยครับ อ่า นำมาฝากให้กับพี่ๆได้ชมไปพร้อมกันนะครับสำหรับ มนต์พระกาฬหลวงปู่เถิงปัญญาวโรเป็นงานวัดสร้างเป็นการดำริของหลวงปู่นะครับให้สร้างรุ่นนี้แล้วก็เพื่อสืบสานตำนาน มนต์พระกาฬของหลวงปู่หมุนทิตาสีโรซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของหลวงปู่เถิงนั่นเองนะครับถือว่ารุ่นนี้ วาระดีพิธีใหญ่นะครับ การจัดสร้างชัดเจนพี่ๆสามารถเก็บได้บูชาได้ด้วยด้วยความสบายใจได้เลยนะครับอ่าสนใจก็ อ่าสกิดได้นะครับขอบพระคุณที่รับชมครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ